เขาเข้าใจแล้ว
แค่เพียงเธอน่ะแอบสงสัย ก็ถือว่าเธอใส่ใจฉันแล้ว จะอะไรที่ฉันทำมา เธอก็ปล่อยให้ฉันทำไป
ไม่อยากเป็นมัมมี่แล้ว ไลฟ์ตรงไลฟ์ตรงนี้เพราะว่าตรงโต๊ะแบบว่ารกเกินไปค่ะ ไม่มี ไม่มีที่ รกมาก ขอท่ากินป๊อกกี้ เอ้ย ติดแบนนะ มันเป็นเสียงนะคะ มันไม่ใช่ มันมันเป็นเสียงไง เสียงมันแบบว่าป๊อกแล้วมันก็
บ้าแต่ว่าวันนั้นอะวันนั้นไม่รู้ว่าคิดยังไงอยู่ว่า เฮ้ยคือมันเป็นขนมว่างที่แบบตอนตอนออกกองเขาก็จะมีขนมให้ใช่ไหมมันก็เป็นขนมชื่อกี้ป๊อก แล้วก็แบบเอ้ยอยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อนี้อ่ะเกิดความสงสัยขึ้น แล้วก็แบบพี่มิ้งนั่งอยู่ข้างๆพอดีก็ตอนนั้นก็เหลือไม่กี่คนอ่ะ ก็แบบนั่งคุยกันเนี่ยเออทำไมมันถึงชื่อกี้ป๊อกนะเออทำไมทำไมไหนลองทำนี่ อยู่ข้างๆพอดีใช่อยู่ข้างๆพอดี
ค่ะ เพราะว่าอัวชอบดู
ช่วงนี้ดูเปลี่ยนไปนะ ไปทำอะไรมา ไปทำให้ใจพี่หวั่นไหว
โอ้ย หวัดดี อะไร ทุกคนอยู่แซวเลยนะ คานิ้งบอกว่ามามิจับมือปลุกเหรอคะ ใช่หรอ ก็คือ เออแบบไปเดินสายกลับมาใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็แบบง่วงมาก เขาก็เลยแบบว่า เขาก็นอนแล้วเขาก็ฟังเพลงอะไรของเขา เขาก็แบบเปิด เขาก็เปิดเพลงในโทรศัพท์เขาอะไรอย่างนี้ เขาก็ถือไว้มือนึง แล้วเหมือนเขาก็แบบดูดูเล่นเล่นไปเลยไปเรื่อยๆสักพัก แล้วเราก็ไปอาบน้ำแล้วพอเราออกมา เราก็เห็นว่าเขาหลับไปแล้ว แต่ว่า แต่มือเขายังถือโทรศัพท์อยู่ เขาก็นอนแบบเนี้ยนอนแบบ เนี้ย แบบ นอนจับโทรศัพท์เนี้ย เนี่ย ใช่ ใช่ เราก็เลยไม่ได้ปลุกเห็นแบบว่าเออน่าสงสารแบบดูเหนื่อยมาก ก็เลยบอกให้นอนไปแล้วแบบ อ่า ใช่ เขาคือใครคะนี้ไง แล้ว อืมแล้วพอ เช้ามาใช่ไหม คือเราก็ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ออกจากมือ เพราะว่ากลัวแบบว่าถ้าไปแบบว่าไปหยิบอะไรออกเนี้ยเดี๋ยวจะตื่นไง ใช่ แล้ว <laughs> แล้วพอเช้ามาปุ๊บ แล้วพอ แล้วพอเขาตื่นเออพอพอเราตื่นมาตอนเช้าใช่ไหม เราก็เห็นว่าเขายังนอน เขายังนอนถือโทรศัพท์อยู่ <laughs> แบบยังแบบถือนอนถือโทรศัพท์ทั้งคืนเลยอ่ะแล้วก็ก็ปลุกทีแรกพอปลุกปลุกทีแรกเสร็จก็เหมือนแบบขยับตัวขยับขยับตัวแล้วก็นอนต่อแล้วก็แบบอ้าวเอาแล้ว <laughs> ปลุกยากซะด้วยอะไรอย่างนี้ ไม่รู้อะก็ขยับขยับมือขยับขยับตัวมั้ง แล้วเขาก็ตื่น แล้วที่เขาบอกว่า อะไรนะ จับมือปลุกน่าน่าจะเป็นเพราะเขารู้สึกว่า โทรศัพท์ในมือแน่เลย
ตอนที่นอนกับพี่มามิงใครตื่นก่อนพี่มิงคือทุกคนมันแบบหนูแบบอืมอืมมากคือตอนหนูนอนอะ หนูเป็นเหมือนหนูว่าหนูเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองละเมอนะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าตัวเองละเมอจะเป็นละเมอตื่นอะไม่ใช่แบบละเมอลุกไปไหนอะไรเงี้ยแต่เป็นแบบละเมอตื่นแบบนอนอยู่ใช่ไหมแบบ แล้วก็มีคนมาสะกิดเอ้ยตื่นได้แล้วเงี้ย หนูไม่รู้สึกหนูไม่รู้ตัวเลยนะว่าหนูตื่นแต่คนอื่นจะแบบเห็นหนูลืมตาก็แบบแป๊บนึงนะแบบทำโต๊ะทำท่าเหมือนจะตื่นอะ แล้วแบบพี่มามิงปลุกหนูตอนนั้น งานประมาณแปดโมงครึ่งมั้ง แล้วพี่มามิงก็แบบเจ็ดโมงเจ็ดโมงพี่มามิงก็ปลุกแล้วแบบตอนนั้นหนูก็แบบนอนไม่รู้ตัวแบบ มือมือแบบวางอย่างเงี้ยแล้วแบบหนูแบบมันอย่างเงี้ยมีคนมาจับมือหนูก็เฮ้ยอะไรสะดุ้งตื่นอย่างเงี้ยทุกคน
แล้วที่เขาบอกว่า อะไรนะ จับมือปลุกน่าน่าจะเป็นเพราะเขารู้สึกว่า โทรศัพท์ในมือแน่เลย
อะไรจับจับมือคือตอนนั้นหนูรู้สึกว่าเหมือนพี่มิงจับมือหนูหรือหนูก็คิดไปเองไม่รู้ลองไปทำใน เออไลน์พี่มามิงดูนะคะ
ใช่ค่ะนิ้งตื่นยากมากแบบ แบบปลุกที่แรกก็แบบว่า อ่ะก็ปลุกปลุกใช่ไหม แล้ว แล้วน้องก็ขยับขยับตัวตอนแรกก็แบบเออเนี่ยน่าจะตื่นแล้วขยับขยับตัวเสร็จแล้วก็นอนต่อแล้วเราก็บอกว่าคันนี้แกเพิ่งนอนต่อ
หนูเป็นเหมือนหนูว่าหนูเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองละเมอนะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าตัวเองละเมอจะเป็นละเมอตื่นอะไม่ใช่แบบละเมอลุกไปไหนอะไรเงี้ยแต่เป็นแบบละเมอตื่นแบบนอนอยู่ใช่ไหมแบบ แล้วก็มีคนมาสะกิดเอ้ยตื่นได้แล้วเงี้ย หนูไม่รู้สึกหนูไม่รู้ตัวเลยนะว่าหนูตื่นแต่คนอื่นจะแบบเห็นหนูลืมตาก็แบบแป๊บนึงนะแบบทำโต๊ะทำท่าเหมือนจะตื่นอะ
ทำไมเล่าคนละอย่างอะไรเขาหลับอยู่เขาจะรู้ได้ไง เขาอะ เขาถือโทรศัพท์อยู่
อย่าบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันเยที่เธอเองคงไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักเกินจะบอก
ใช่สรุปคันนิ้งคิดไปเองคือไม่ใช่คันนิ้งจับมือกับโทรศัพท์อยู่
ใครมันจะไปรู้หรอกนะ ฉันไม่กล้าจะคิดหรอกนะ
ไม่อยากเป็นมัมมี่แล้ว
ดูด้วยตาก็ดูไม่ออก
ไม่อยากเป็นมามีอยากเป็นมามิง <laughs> มามิงมีแค่คนเดียวเท่านั้น
เธอไม่บอกไม่เข้าใจ เธอก็คงไม่นี่เธอแกล้งไม่รู้ชัวร์ฉันคิดว่าจริงๆนะเธอก็รู้ตัวรู้ตัวเนี่ยเธอรู้ชัวร์กลัวว่าเธอจะมองฉันเป็นคนบ้าเอาตลบหน้าจ้องตาแล้วก็ไม่ค่อยกล้ามองเท่าไหร่ ก็ไม่ได้มีใจคุณมันป้าแข็งและจะให้ฉันทำไง อ่ะก็ไม่เท่าไหรอันที่จริงแล้วฉันนั้นก็แค่ต้องการอยู่กับเธอให้มันนานกว่านี้แต่ก็กลัวว่าฉันอาจต้องเสียเธอให้กับคนที่เพิ่งมาเมื่อกี้โอ้ฉันมีแต่เธอมานานสักเท่าไหร่ถ้าวันหนึ่งเธอต้องจากไปเป็นของใครแค่แฟนมันโนที่เธอไม่เคยสนใจ